โอเค TikTok อะไรแล้ว
สวัสดีเป็นแฟนได้เลยค่ะ
มาแล้วใช่ไหมครับ
เออยอดวิวเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีแฟนๆช่องสามด้วยครับ Hello Inter fans นี่ฮาว มาแล้วครับ
วันที่ปล่อยเพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตอนนั้นทำอะไรอยู่แล้วก็อยากบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ตอนนั้นทำอะไรอยู่ล่ะครับ ตอนนั้นทำอะไรอยู่นะ วันนั้นวัน เมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหมครับ ทำงาน <laughs> ใช่ครับ ตอนนั้นกำลังทำงานสักงานหนึ่งอยู่ครับ ก็ แต่แบบ ก็เลยตอนนั้นอาจจะไม่ได้ไม่ได้เห็นว่าแฟนๆปั่นเทรนแบบ real time ครับ แต่ว่ามาดูมาดูทีหลังตอนเสร็จงานก็แบบโอ๊ยทุกคนเล่นเทรนให้อีกแล้วครับ ดีใจมากๆเลย แล้วก็ไปดู feedback ครับว่าทุกคนว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเพลงนี้ เพราะก็ลุ้นเหมือนเดิมครับว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า ทุกคนก็บอกว่าเพราะ ก็ดีใจครับ ดีใจเหมือนเดิมเลย
แล้วเพลงเนี้ยแบบคนแบบคอมเมนต์เยอะมากว่ามันแบบเจ็บปวดมากๆเลยแล้วสื่อออกมาดีมากตอนที่ร้อง inner ตอนนั้นอะคิดอะไรอยู่แล้วถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก
อืมคิดอะไรอยู่ก็พยายาม นึกถึงว่าถ้าเกิดจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาจากละครใช่ไหมครับ ก็ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับในละครในตัวละครด้วย ซึ่ง ผมมาก็พยายามคิดว่าถ้าเรา เป็น แบบ คนที่ แบบเวลาเราเจ็บอย่างเงี้ยครับ แล้วเราจะสื่อออกมายังไง สมมุติว่าเราอกหักหรือว่า รู้สึกแย่หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ แบบอยากจะร้องไห้ ก็ลองนึกๆประมาณนั้นดูครับ แล้วก็ร้องออกมาพยายามให้ มีความเจ็บเหมือนชื่อเพลงที่เจ็บมากๆครับ เจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอ มันดูแบบว่า เจ็บเนาะแต่ก็ยังรักเนี่ย
อืม อืม
<gasps> ยังรักอยู่
คอมเมนต์คอมเมนต์เลย
คอมเมนต์คอมเมนต์มีอะไรบ้างเนี่ย
น่ารักเวอร์น่ารักสุดน่ารักของมัมมี่แล้วก็ทักทายแฟนบราซิล ยู เอส เอ แล้วก็จีนหน่อยเขาส่ง
อืม
kiss ให้นุนิวด้วย
อ๋อมี Kiss from Brazil ยู
บราซิล
เอส เอ แล้วก็
จีน
中国นะครับ中国人中国粉丝你好 Kiss
คิสต่อ
คิสคิสครับมีคนถามว่ากินข้าวหรือยังด้วย你
กิน
กิน
吃饭
ยังกิน
กินหรือยัง
了吗ยัง
ยัง
กินหรือยัง
เลยครับใครไม่โยนเชีย
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
อยากกินอะอยากกินอะไรโอ้จริงๆเมื่อวานเพิ่งไปกินบุฟเฟ่ต์มาครับตอนนี้ยังอิ่มอยู่เลยอิ่มมาจนถึงตอนนี้เลย <laughs> ยังไม่ย่อยยังย่อยไม่หมดเลย
มีคนบอกหนีห่าวพูดภาษาจีนหน่อย
你好ครับ爱你金鱼我也爱你
อืม
<laughs>
Love you love you so much สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ昨天晚上我刚去吃嗯自助餐，吃了很多，现在还在饱呢ยังอิ่มอยู่เลยครับ
คนบอกว่านิวสู้ๆนะภูมิใจในตัวลูกมาก
ขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็
ดีใจที่ทุกคนชอบเพลงครับ
อืม
ฝากรอดูละครด้วยนะครับ ละครเรื่องกรงดอกสร้อยนะ
ร่วมงานกับพี่หนึ่งกับพี่เมย์เป็นไงบ้างคะ
ก็โอ้ยตอนแรกเริ่มจากตอนแรกก่อนละกันครับ ที่รู้ว่า
เกรงไหม
เกรงครับ เกรงตอนแรกที่มาอัดเพลงก็คือ ตอนแรกยังไม่เจอพี่หนึ่งกับอ๋อตอนแรกเจอแค่พี่เมย์ครับ ใช่ก็รู้สึกเรืออ่ะเริ่มเกรงละเริ่มเกรงเพราะว่าพี่เมย์ดูเผินๆพี่เมย์ดูดุ
แซ่บไหม
สวยสวยมากๆครับ แต่ดูดุจัง
เคยเคยเคยทันไหมเคยดูละครพี่เมย์ไหม
เออ
อาจจะไม่เคยครับนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่เมย์ด้วยครับ แต่แบบโอ้ดุดุจังเลยก็เลยแบบ <laughs> ตัวเล็กเลย <laughs> แต่พอสักพักหนึ่งพี่หนึ่งมาด้วย พี่หนึ่งก็ดูดุอีก ก็เลยยิ่งเหลือตัวแค่นี้แหละครับ เล็กลงเรื่อยๆ แต่ว่าพอแบบอยู่ในห้องอัดปุ๊บร้องไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งพอได้ร่วมกันจริงๆไม่ดุเลยครับ ใจดีมากๆเลยทั้งพี่หนึ่งทั้งพี่เมย์เลยครับ แบบใจดีใจดีกว่าที่คิดมากๆเลยครับ ดีใจที่ได้ร่วมงานมากๆเลยครับอยากจะร้องเพลงแล้วก็ <laughs> ถ้ามีงานการแสดงใดๆสนใจก็ฝากด้วยนะครับ
นอกจากร้องเพลงการแสดงเราอยากเล่นหนังแล้วด้วยที่ตอนนี้เขามีอะไรที่เราอยากทำอีกไหม
นุนิว มีอะไรที่อยากทำอีกไหมล่ะครับ ก็อุ๊ยจริงๆผมมาชอบเกี่ยวกับการใช้เสียงครับ ก็ที่อยากทำจริงมีหลายอย่างนะครับ เพราะยังมีงานอีกหลายแบบเลยที่ผมไม่ได้ทำอย่าง musical นี้ก็อยากทำเหมือนกันครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นการพากย์เสียงการ์ตูนอันนี้ก็แบบ
อืม
เป็นแอบเป็นความฝันเหมือนกันครับ เพราะว่าอย่างตอนที่ได้ไปร่วมงานเอ่อเปิดตัวงานกาล่าของเรื่อง Little Mermaid ครับ ตอนนั้นก็ได้ไปร้องเพลงด้วยแล้วรู้สึกว่าถ้าเราได้พากย์เสียงการ์ตูนสักเรื่องนึงเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบเติมเต็ม
มีการ์ตูนที่ชอบไหม
มากๆเลยครับการ์ตูนที่ชอบเหรอครับ เมื่อก่อนชอบดูโดเรมอน
อ่
แต่ว่าการ์ตูนดิสนีย์อ่ะดิสนีย์ผมดูดูเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ชอบชอบมากเลยชอบ Frozen ครับ
อ๋อ Frozen โอเคมีคนเม็กซิโกบอกว่าอ่านภาษาไทยฟังภาษาไทยไม่ออกเลยอยากให้ไฮไฮหน่อย
อืม อืม
Hello ครับ Hello Inter fans Hello Mexico fans ผมพูดภาษาเม็กซิโกไม่ได้ครับ
มีคนบอกว่าเล่นฟิลเตอร์ไอจีหน่อย
เรื่องเล่นฟิลเตอร์ให้เป็นหน้าที่ผมเลยครับ
เออขวด
เมื่อกี้มีอุ๊ย
ให้แฟนๆได้แคปหน่อย
มีเป็นเอเลี่ยนเอานี้ไหมครับเป็นเอเลี่ยนเลย เหมือนเป็นอวตารเลย นี่ของชาวอันนี้หัวใหญ่หัวใหญ่มาก
อืม แฟนๆแคปทันไหม
Hi from Malaysia โอ้ หัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่มาก
มีคนบอกว่านุนิวพากย์เสียงโนบิตะหน่อย
เอ้ยหัวใหญ่มาก โฮโนบิ
คุยกับโดเรมอนหน่อย
อืม โนบิเอ่อโดเรมอนก็ชอบเรียกโดเรมอนใช่ไหมครับ <laughs> ทำเสียงเขาทำเสียงยังไงอืม โดราเอมอน <laughs> อย่าง ไม่รู้ ในตอนที่โนบิตะแบบชอบตะโกนเรียกโดเรมอนเวลาโดนแกล้งอย่างเงี้ยใช่แล้วก็จะเรียกแล้วก็จะตัดภาพไป
มีคนถามว่าจะไปคอนเสิร์ตที่ยุโรปไหม
โดราเอมอนภาพก็ซูมเอาออกมา
มี plan ไหม แฟนยุโรปรอคอย
อยากไปเหมือนกันครับยุโรปใช่ก็จริงๆถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากไปมากๆเลยครับอยากไปเที่ยวด้วยเพราะยังไม่เคยไป ทางฝั่งนู้นเลยครับปกติตอนนี้อยู่แต่ทางเอเชียซะมากกว่าครับ
อืมมีคนบอกว่าเสียงนุนิวเหมาะกับพีเรียดสุดๆ เก็บหมดทุกอักขระเปลี่ยนคีย์แบบสับ
เพียงคิดแบบ
โอ้ยากไหมตอน
แบบสับเลยนะ <laughs> ก็
เออ
จริงๆผมอ่ะ อ๋อแฟนๆชอบบอกว่าเสียงเข้ากับแนวพีเรียดเหมือนกันครับแล้วจริงๆผมชอบเหมือนกันนะร้องแนวพีเรียดเพราะว่า พอร้องเป็นแนวพีเรียดแล้วอย่างบางเพลงอาจจะมีลูกเอื้อนหรือใดๆจริงยิ่งเป็นจริงๆก็ชอบร้องเพลง
อืม
ลูกกรุงเหมือนกันครับแต่ว่า ถ้าให้ร้องตอนนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกันครับว่าเพลงอะไรแต่ว่าชอบแบบเพลงที่มีลูกเอื้อนเยอะๆร้องสนุกมากๆเลยครับ
อืมโอเคงั้นขอสดๆสักท่อนฮุกของกรงดอกสร้อยให้แฟนๆได้แบบว่า
ของ
อืม
ชื่นใจหน่อย
ได้ครับ ต่อให้เจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอ ไม่เคยลืมไปจากหัวใจ แม้วันไหนวันนี้ยังรักกันไม่ได้ ก็จะขอเฝ้ารอต่อให้เจ็บคนนี้ก็ยังรักเธอ รักมันคงไม่มีเสื่อมคลาย ก็เพราะรักของฉันมันไม่มีวันตายและจะคงอยู่อย่างนี้เพื่อเธอผู้เดียว
ร้องสดเท่านั้นก็คือยอดดูพุ่งเลย
ซึ้งมากๆเสียงใสเวอร์
โอ้ พอพอเหมือนในเหมือนใน เอ็ม วี เดทเลย
มีแนวเพลงที่อยากจะร้องอีกไหม
แนวเพลงที่อยากร้องนะครับก็จริงๆผมชอบเพลงที่ฟังสบายๆหรือว่าเพลงช้าๆจะชอบร้องครับว่าร้องสนุกแต่เพลงเร็วๆเนี่ย เพลงเร็วหรือว่าแบบแรปแรปผมไม่ค่อยได้แรปเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าได้ลองแรปสักนิดนึงก็ ก็จะดีครับก็น่าสนุกดี
มีคนบอกขึ้นสวรรค์เลยเพราะมาก
ขึ้นสวรรค์เลยนะครับ
ถ้าได้ร้องแรปจะ nickname ชื่อตัวเองว่าอะไร เอ็น เอ็น หรืออะไร
อ๋อ
ต้องมีนะต้องมี name นะ
เป็นแบบเหมือนชื่อ
เอ เคเอเออเราต้องเป็นอะไร
เอ เคเอ
เอ็น เอ็น เหรอครับ
เอ็น เอ็น เหรอ
เอ็น เอ็น เหรอ อืมก็ของนุนิวนี่แหละครับ เอ็น เอ็น ไม่รู้สิครับไม่เคยคิดเลย
อืมแสงออกหูไปเลยครับมีแฟนแฟนเพลงบอกมาแฟนคลับ
ถามมากดีกว่ามีแต่คนแบบถามเยอะมากแบบร่วมงานกับแอลลี่เป็นไงบ้างในเพลงของตัวเอง
ครับ แอลลี่อ๋อน้องแอลลี่นะครับ ที่ได้ถ่าย เอ็ม วี เพลงหมอนอิงของผมไปตอนนั้นร่วมงานกันเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยน้องน่ารักมากๆเลยน้อง พูดถึงน้องกี่ครั้งก็จะยังพูดว่าน้องน่ารักน้องสดใสทุกรอบครับเพราะว่าน้องเป็นแบบนั้นแล้วในกองน้องแบบเหมือน <laughs> มีออร่าสว่างออกมาจากตัวตลอดเลยคือน้อง ก็ไม่รู้อะไรครับแต่ว่าเหมือนน้องสว่างส่องสามารถส่องแสงได้ในตัวเอง น้องมีออร่า <laughs> ออมีออร่ามากๆแล้วน้องแบบ เหมือน มีแต่รอยยิ้มให้คนอื่นๆตลอดเวลาเลยใช่ครับน้องคุยเก่งด้วย
อื
น่ารักมากเลย
มได้เพื่อนใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับได้เพื่อนใหม่เลย
อืมเพราะว่าก็เหมือนไม่ได้เคยรู้จักน้องมาก่อน
ไม่เคย ก็อาจจะมีเจอกันบ้างตามงานต่างๆครับแต่ว่าไม่เคยแบบร่วมงานกันแล้วก็ไม่เคยคุยกันจริงๆจังๆเลยครับ
อ่า
นี่เป็นการคุยกันเยอะๆครั้งแรกแล้วก็ร่วมงานกันครั้งแรกด้วยครับ
อืมประทับใจแหละเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีที่ไปถ่าย Live Session เพลง Passcode กับน้องด้วยครับอันนั้นก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับ
อืม มีคนบอกว่าถ้าอยากร่วมงานกับนางเอกช่องสามนุนิวอยากร่วมงานกับใคร
อยากร่วมงาน
มีไหมมีไหม
โอ้โห ก็ ใครดีล่ะ ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยนะคะผู้จัด
ใครก็ได้ครับได้หมดเลยครับใช่ครับต้องถามผู้จัด
นุนิวกับแอลลี่เหมือนแฝดกันเลยค่ะ
มีแต่คนบอกว่าผมเหมือนเป็นแฝดกับน้องแอลลี่เลย ก็อาจจะเพราะมีหลายๆอย่างคล้ายๆกันด้วยมั้งครับ
อืม อืม แต่ว่าเวลาเราน้อยเนาะก็แบบว่าก่อนที่จะ ได้ไปเจอนุนิวในละครก็ฟังเพลงประกอบละครไปก่อนก็เดี๋ยวให้นุนิวฝากเพลงละครเนาะแบบไปฟังกันแล้วก็ฝากงานที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนปิดไลฟ์ค่ะ
ครับ ครับผมก็ขอฝากเพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอด้วยนะคะเป็น โอ เอส ที ละครเรื่องกรงดอกสร้อยนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ผมร่วมงานกับทางช่องสามด้วยก็ฝากไปฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ใช่ครับเรามี เรามีนัดกันนะครับที่งานกรงดอกสร้อย Reopening นะครับใช่ที่ Union Mall นะครับก็อยากให้ทุกคนไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับ ใช่แล้วก็วันนั้นผมจะได้ไปร้องเพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักเธอด้วยครับเผื่อทุกคนอยากจะมาฟังครับ ฝากมาเจอกันด้วยนะครับใช่แล้วก็ขอฝากน้องหมอนอิงด้วยนะครับหรือว่า Anything นะครับเป็นเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของผมเลยนะครับก็สามารถรับฟังได้ทาง YouTube ดี เอ็ม ดี Music แล้วก็ทาง แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ใช่ฝากไปฟังกันด้วยนะ เอ็ม วี สวยมากๆเลยครับ ฝากเพลงกรงดอกสร้อยด้วยครับ
โอเคขออีกสักหนึ่งฟิลเตอร์ก่อนแบบให้แฟนๆแคป ก่อนไป
Twitter ไอ จี เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอออันไหนดีนะอันนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะ
ใช่ไหม
อุ้ยมีแสง
เป็นห่วงอยากให้นุนิวกินข้าว
อันนี้ดูแบบว่าตืดๆอยากให้ผมกินข้าวไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องกินข้าวผมกินเยอะอยู่แล้วทุกคน
ใช่
โอ้ย นี่นุ่นอยู่เยอะดีครับนุ่นอยู่กี่คนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบโอ้ ประมาณสามสิบคนครับนุ่นอยู่เยอะมาก เฮ้ยผมชอบฟิลเตอร์นี้จัง ฟิลเตอร์ไอจีนี้มันแบบ เอ๊ะต้องทำนี้สิ
โอเคบ๊ายบายเลยค่ะ
บ๊ายบายครับไปแล้วนะ บ๊ายบายแฟนๆในไลฟ์ TikTok ด้วยนะครับบ๊ายบายแฟนๆในไลฟ์นี้ด้วยนะบ๊ายบาย再见谢谢大家บ๊ายบายปิดต้องปิดเลยไหมครับ มีแล้วต้องปิดแล้วบ๊ายบาย หมดไป จากไปด้วยน้องอยู่สามสิบคน
เดี๋ยวนะมันต้อง save